ให้กำลังใจพระเอก เรียกได้ว่าเป็นดารานักแสดงและนายแบบมากความสามารถที่หลายๆคนน่าจะรู้จักกันเป็นอย่างดี หนุ่มคนนี้เป็นดารานักแสดงที่โลดแล่นอยู่บนเส้นทางสายบันเทิงมายาวนาน และมีผลงานสร้างชื่อเสียงมากมาย เรียกได้ว่าเป็นพระเอกหนุ่มที่ถูกจับตามองถึงเรื่องราวความรักมาโดยตลอดเลยทีเดียว สำหรับพระเอกหนุ่มสุดหล่อแถวหน้าของวงการ เรียกได้ว่าเป็นพระเอกหนุ่มชื่อดังที่เราจะเห็นผลงานการแสดงและผลงานอีกหลากหลายด้านของเขา หนุ่มเคลลี่นับว่าเจอดราม่ามาอยู่บ้าง เจอปัญหาต่างๆถาโถมเข้ามาในชีวิต แต่หลายคนคงไม่เคยรู้ หน้าจอเขายิ้มแย้มแจ่มใส แต่เก็บความรู้สึกอื่นๆไว้ข้างในคนเดียว จนต้องถึงขั้นไปพบจิตแพทย์ ล่าสุดหนุ่มเคลลี่ เปิดใจเล่าถึงเรื่องราวต่างๆนี้ผ่านรายการแฉ โดยบอกว่ามีช่วง1ปีที่แล้ว วิตกกังวล แพนิค อยู่ที่กองอยู่ดีๆก็ต้องลุกเดินรอบกองไม่มีสมาธิทำงาน บางทีอยู่บนรถก็ต้องเปิดหน้าต่าง บางทีให้คนรถจอดรถเลย แล้วเราก็ออกไปยืนข้างทาง เกิดจากการที่ไม่สมหวังในความรักเป็นสักพักใหญ่ แต่การที่ทานยาไม่ดีหรอก ทำให้เราเบลอ เวลาไปถ่ายละคร ผู้กำกับจะบอกพี่เคลลี่ ตื่นตื่น เราไม่รู้ไง จะซึมซึม เราเลยเลิกหยุดกินยาไป ไม่ได้นอนเลย น้ำหนักลง เห็นในจอชัดเลยว่าหน้าเราเรียวลง เราถึงบอกว่าเราต้องดูแลตัวเองตลอด กลับมาฮึบอีกครั้ง ต้องทำงานอย่างหนัก